สวัสดีครับท่านผู้ชม สีอยากบ่ายๆมื้อนี้เนาะท่านผู้ชม วิถีไทยก็พาท่านผู้ชมมาดู ต้นไม้อีกต้นหนึ่งครับ ที่มีความสวยงาม และก็เป็น ต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะเบิ่งนู้นนี่ กำลังสิแทงยอดขึ้นมาท่านผู้ชมเอ้ย เอาลงดิน ตอนได้มาใหม่ๆนี่ต้นน้อยๆนะต้นน้อยๆ แต่พอลงดินนี่ เราสิมีความงอกงามเจริญงอกงามขึ้น แต่ว่าถึกแดดจักน้อยก็เลยอยากเหี่ยวๆ <laughs> ปกติพวกต้นไม้พวกนี้เนี่ย สิบ่อยากทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศบ้านเฮาเนาะ ถ้าอยู่แดดหลายก็อยากเหี่ยวอยากเฉาไป ต้องมี ร่มรำไรเพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิถีไทยอันนี้คือต้นอะไรเหรอเพิ่นบอกโห อันนี้แหละ คือต้นที่ปลูกแล้ว ก็ มีโชคมีลาภท่านผู้ชมเอ้ยมีเสน่ห์เฮ็ดให้เจ้าของนั้น คล้ายๆกับว่าจะมีโชคมีลาภนะ หมากผู้หมากเมีย โอ้ มีหลายคนถามว่าเอ้า ชื่อนี่ชื่อต้นหมากผู้หมากเมีย เป็นหยังจังเป็นมงคล คำว่าหมากหมากคือผลไม้แม่นบ่ หมากตัวผู้ก็คือหมากที่เป็นผู้ชาย หมากเมียก็คือเป็นผู้หญิง หมากผู้หมากเมีย <laughs> วิถีไทยก็อยากงงๆคือกัน ว่าคนที่ตั้งชื่อต้นหมากผู้หมากเมียนี่ แล้วก็บอกว่าเป็นไม้มงคลงงงงงนะ ถ้าว่าเทียนมหาลาภ คือเมื่อเช้านี่ที่คุณตาวิถีไทยรีวิวก็ยังว่ามีชื่อคำว่ามหาลาภ เศรษฐีพันล้านก็ยังว่าเป็นชื่อเป็นชื่อที่เป็นมงคลคือได้เป็นเศรษฐี พันล้านอีกต่างหากนะ หรือว่าต้น นี่พญาเล็บคุดนี่ ก็ยังว่าเป็นชื่อที่เป็นมงคลเพราะว่าเป็นครุฑหรือว่าฤาษีผสมนี่กำลังเหงาๆอยู่นี่ <laughs> ถึกแดดนะ บ่ว่าสิเป็นต้นอะไรนี่ทางด้านหลังนี่นะ นี่ทางหลังนะ บ่ว่าสิเป็นข้างล่างนี้นะต้นงาช้างว่านงาช้าง ก็ยังเป็นมงคลนะ เพราะฉะนั้นแล้วหมากผู้หมากเมียนี่โบราณเพิ่นว่าเป็นมงคล ก็ต้องเป็นมงคลแม่นบ่ท่านผู้ชม ปฏิโท เอาแบบนี้ ถ้าหากว่าต้นอันนี้เป็นมงคลแบบไหน เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิไปเสิร์ชเบิ่งในเน็ตเนาะ เบิ่งในเน็ต แล้วสิมาเล่าว่าเป็นมงคลทางด้านใดบ้าง เมตตามหานิยม มีเสน่ห์ มีวาสนา หรือว่าค้าขายดี ในเรื่องของการค้าขาย ร่ำรวย ร่ำรวยในการติดต่อธุรกิจต่างๆ เนาะ บางคน โห แม่นอีหลีบ่คุณตาวิถีไทย ถ้าแม่นแล้วสิได้ไปหามาปลูกได้จักกระถางน้อยๆ เพิ่นว่าเอามาปลูก <laughs> หมากผู้หมากเมียที่คุณตาวิถีไทยเห็นนี่ ส่วนมากสิเป็นพวกโรงแรมดังๆ เนาะ สิเอาไปปลูกไว้ในป้าย หรือว่าเป็นร้านค้า ร้านอาหารต่างๆ นี่ สิเอาไปปลูกไว้ในกระถาง งาม ใบใหญ่พร้อมนะ ใบใหญ่ๆ สีของลาวนี่ ขอบของลาวนี่ เห็นบ่นี่ เป็นสีอยากแสดๆ สีอยากแสดๆ เห็นบ่นี่ มันงามได้ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ เห็นบ่นี่ นี่ งาม ใบของลาวนี่มีเสน่ห์ เบิ่งแล้วเบิ่งอีก มิรู้สึกเบื่อเลยนะ บ่มีเบื่อ เบิ่งแล้วเบิ่งอีก มันสดชื่น เฮ็ดให้คนที่เบิ่งนี่รู้สึกอ่อนช้อยขึ้น มีคล้ายๆ กับว่าอะไรที่เฮาเบิ่งแล้วนี่ มันมีแฮงหู มีแฮงตานี่ขึ้นไปนี่ มันก็สิส่งผลให้ร่างกายของเฮานี่สดชื่นเนาะ กระปรี้กระเปร่า เว้าง่ายๆ ไป <laughs> โอ้ โรงแรมของผู้จัดการนี่ เอาต้นหมากผู้หมากเมียมาประดับอยู่ที่ป้ายโรงแรม ป้ายรีสอร์ท ตรงบริเวณทางเข้านี่ต้อนรับแขกเลย อวยชัยให้พร หมายถึงว่าให้คนที่มานี่เดินทางมาพัก เดินทางมาจัดสัมมนานี่โชคดีก่อนหมู่เลยนะ รับสิ่งดีๆ ก็คือดูอะไรที่มันเป็นมงคลนี่ ต้นหมากผู้หมากเมีย โชคดีมีชัยไปก่อนหมู่แล้ว ก่อนที่สิเข้าไปจัดกิจกรรมต่างๆ นะ ก่อนที่สิเข้าไปซื้อของ ก่อนที่สิเข้าไปกินอาหารอยู่ในร้านนะ เห็นต้นอันนี้อยู่ด้านหน้า โอ้ งามงาม บ้านของคุณตานี่ มีต้นหมากผู้หมากเมียนี่ คนที่มาซื้อของกะโชคดีนะ โชคดีได้ของเมือ ซื้อของได้ราคาถูก แต่ว่าได้ของดีๆ นะ ปาติโท ไปติดต่องานหยังกะประสบผลสำเร็จ งานธุรกิจ ติดต่องานธุรกิจต่างๆ นี่ หรือว่าคนที่ไปสมัครงาน นี่ ต้นอันนี้กำลังเบิกบาน กำลังเบ่งบานอยู่ในเฮือนในซาน ไปติดต่องาน ไปสมัครงาน ผู้จัดการเอานั่งลง มาจากที่ไหนบ้างเล่ามาสิที่บ้านใครมี งานอดิเรกอะไรคนนี้เล่าที่บ้านมีต้นไม้มงคล ปลูกต้นหมากผู้หมากเมียเต็มนะ แล้วก็มีต้นไม้อื่นๆอีกโหผู้จัดการสนใจเอาเล่าไป เล่าอยู่ประมาณ30นาทีเฮิงก็มู่นะฟังฟังฟังแต่คนนี้เล่าบ่มีหยัง ที่บ้านไม่ได้ปลูกอะไรค่ะผู้จัดการเพราะว่า <laughs> เป็นซีเมนต์หมดเลยรอบหมดนะเลี้ยงร็อตไวเลอร์ไว้ 4-5 ตัว ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะท่านผู้ชมก็บ่เป็นหยังผู้จัดการบอกว่าเอาพวกเธอกลับไปก่อนกลับไปก่อน เดี๋ยวผู้จัดการจะโทรกลับไปนะกลับไป สองคนกลับไปผู้จัดการโทรหาคนนี้เลยนะ พรุ่งนี้มากรอกใบสมัครนะ แล้วก็อย่าลืมเอาหมากผู้หมากเมียมาให้ผม ผมขอซื้อ1ต้นวัชทิโทเห็นบอก ติดต่อธุรกิจไปสมัครงานไปหยังประสบผลสำเร็จ คุณครู ชั่วโมงภาษาไทยยกต้นไม้อันนี้มาชั่วโมงพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนเอานักเรียนหยิบกระดาษดินสอขึ้นมานะ พวกเธอวาดให้สวยๆตั้งแต่ต้นนะตั้งแต่ลำต้นขึ้นมาเลยเห็นไหมนี่ ลำต้นขึ้นมาเลย มีเท่าไหร่วาดให้หมดวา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 ดขึ้นมาจนสุด คุณครูผมจะวาดแมลงปอตรงนี้ได้ไหม คุณครูขาหนูจะวาดผีเสื้อตรงนี้ได้ไหมเอาเลย ศิลปะบ่มีขอบเขตจำกัดพวกเธอวาดได้นะวาดได้แล้วก็ระบายสีให้สวยๆขอบใบของเขานี่จะเป็นสีออกสีแสดๆนะนี่เห็นไหมสีแสดๆแต้มด้วยสีเขียว นะปฏิโทนักเรียน พยายาม วาดแล้ววาดอีกวาดแล้ววาดอีก ด้วยความพยายามคุณครูให้เต็ม <laughs> ให้เต็มเลยนะทุกคนปฏิโทต่อไปชั่วโมงวิทยาศาสตร์คุณครูสอนเกี่ยวกับพฤกษศาสตร์ก็คือว่าความเป็นมาของต้นอันนี้ เป็นต้นประเภทไหนใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดียวลักษณะของใบเป็นอย่างไร กินอาหารอย่างไรเอาอะไรปรุงอาหารนะมีลำต้นแบบไหนมีรากมีใบมีดอกไหมนี่คุณครูเอามาสอนเบิด นะปฏิโทได้การผู้จัดการ โรงแรม เอาไปประดับ และก็มีอาจารย์มานึง อาจารย์ที่เป็นเกี่ยวกับ ปลุกเสกสายปลุกเสกมานี่สายปลุกเสก พวกเธอ ไปหามาต้นไม้ที่เป็นมงคลนี่ อะไรก็ได้ เอามาทุกอย่างที่เป็นมงคล เอามาแล้วก็เอามาให้อาจารย์นี่จะปลุกเสกนะ จะปลุกเสก มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งยกต้นไม้อันนี้ขึ้นมา หมากผู้หมากเมีย คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่ามีหลายคนบอกว่าเป็นต้นไม้มงคล ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ติดต่อธุรกิจการงานเป็นต้นไม้แห่งโชคลาภเพิ่นว่า โอ้เอามาเลยเอามาเลยนะ เอามาเป็นมวลสารวัตถุมงคลเดี๋ยวอาจารย์จะมาเข้าพิธี และพวกเธอก็จะได้วัตถุมงคลไป โดยเฉพาะต้นหมากผู้หมากเมียที่ว่าเป็นต้นไม้มงคล ต้นไม้แห่งโชคลาภนี่ <laughs> เอาละเนาะมื้อนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามวิถีไทยขอให้อยู่ดีมีแฮงเป็นคนที่โชคดี โชคดีมีชัย มีลาภมีวาสนา ยังก็เห็นต้นไม้อันนี้แล้วก็ให้เป็นคนมีโชคมีวาสนาคือกันเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับบ่ายมื้อนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นกน้อย นกนกท่านผู้ชม นกนกนกเนาะ มื้อนี้ก็มาฮ้องอยู่ได้มาฮ้องจับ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 อยู่เทิงต้นหมากม่วงปุ๊เนาะ